สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินไลฟ์สไตล์ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่เราสั่งซื้อจากแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งเป็นของ Amway เนาะบอกเลยว่าสั่งสั่งแล้วส่งไวแน่นอนค่ะ คือสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ทันการใช้การด้วยนะคะ ก็คือได้ใช้สินค้าที่เราอยากใช้นั่นเองนะคะ ซึ่งรอบก่อนที่ผ่านมาเนาะทางมิลินเนี่ยได้ทำการไปที่สาขา แอมเวย์นะคะ สาขาดอนเมืองเนาะที่เซียรังสิตนะคะ ใครอยากเจอมิลินหรืออยากสอบถามนะคะ สามารถนัดเจอได้ที่นั่นได้เลยนะคะ กับอีกที่หนึ่งนะคะที่สำนักงานใหญ่แอมเวย์นะคะ อยู่แถวบางกะปิเนาะก็สามารถนัดเจอได้แต่จะเป็นได้แค่เสาร์อาทิตย์นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นที่เซียเนาะสามารถนัดได้วันธรรมดาได้เลยค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รอบนี้นะคะจะมาแนะนำเนาะซึ่งในสินค้าของเราในกล่องนี้นะคะจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันเนาะเอาถามว่าทำไมมันมีอยู่สองประเภทล่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือเป็นสินค้าแบบ เอส โอ พี นั่นเองนะคะ ซึ่ง เอส โอ พี นะคะหมายถึงอะไรก็คือเป็นสินค้าที่เราทานทุกเดือนกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการซื้อต่อเนื่องเนาะแล้วก็ได้รับส่วนลดนะคะในเดือนที่หกหรือเดือนที่สิบสองนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าทุกคนทานต่อเนื่องนะคะ แน่นอนแล้วว่าในเป้าในปลายทางนะคะ มีส่วนลดแน่นอนเนาะซึ่งเราก็จะให้รายละเอียดนะคะทีหลังเนาะเพื่อแบบเออแยก คลิปกันนะคะว่าเฮ้ยถ้าได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของ เอส โอ พี นะเป็นยังไงเนาะแต่รอบนี้นะคะเราจะมาพูดถึงโปรโมชั่นสำหรับเดือนกุมภานี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะได้ทำการซื้อมาสก์หน้านั่นเองนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของมาสก์หน้าของ Amway นะคะ สามารถมันมีหลายสูตรเนาะก็สามารถที่จะใช้หลายสูตรนะคะในหนึ่งหน้าได้เนาะก็แล้วแต่ว่าเราอยากเน้นด้านไหนนะคะ และถามว่าในเดือนนี้นะคะทาง Artistry นะคะได้จัดโปรโมชั่นอะไรให้กับเราบ้างทำไมมิลินถึงซื้อนะคะ ก็บอกเลยว่าก็ฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งกล่องอของแถมแรกซื้อนะคะ อยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการแกะกันทีหลังนะคะ อันนี้นะคะก็มิลิน ซื้อเอ่อเป็น เอส โอ พี นะคะ Green Tea Plus เนาะก็เป็นเรื่องของการเผาผลาญนะคะ แล้วก็ช่วยเอ่อ burn ไขมันด้วยนะคะ ซึ่งต้องกินวันละสองเม็ดนะคะ ก็แล้วแต่เนาะใครที่แบบว่าหรือจะกินหนึ่งเม็ดต่อวันก็ได้แล้วแต่ร่างกายของคนเรา แต่ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพสามารถกินได้สองเม็ดต่อวัน จะกินทีเดียวเลยก็ได้สองเม็ดนะคะ หรือจะกินเช้า เม็ดเย็นเม็ดนะคะ สามารถทำได้เนาะถามว่าตัวนี้ดียังไงนะคะทำไมถึงไม่อ่าถ้าคนอยู่ในวงการแอมเวย์เนาะทำไมถึงไม่ซื้อเอ่อ ออแพลนนะคะกระปุกใหญ่นะทำไมมันคุ้มกว่านะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น อ๋อช่วงนี้บำรุงเข่าค่ะทุกคนซึ่งมิลินนะคะ มีข้อเสียอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่ที่ผ่านมาเนาะก็คือกระดูกลั่นนะคะ ซึ่งก็ทุกคนก็จะรู้ว่ามันก็จะมีพวกวิตามินกลูโคซามีน แล้วก็มี ที่มันมีสูตรน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่านะคะ ก็จะบอกว่ามันถามว่าได้ผลไหมได้ผลค่ะทุกคนแต่เพียงแค่ว่า คือกินทานเข้าไปแล้วนะคะ ถ้ามีการหยุดการหยุดการกินเนาะมันทำให้ ไม่มีความต่อเนื่องนะคะ มันก็กลับมาดังเหมือนเดิมแหละทุกคน แต่ตัวนี้นะคะ ซึ่งมิลินมีอยู่พักหนึ่งคือพอออกตัวนี้ออกใหม่ๆนะคะ กินภายในเดือนหนึ่งเนี่ย ความดังของข้อเข่าหรือกระดูกอะไรเนี่ยค่ะ มันไม่ลั่นนะคะ แล้วก็ แล้วก็มันไม่ลั่นอยู่นานเลยทุกคน แล้วมาลั่นตอนอีกทีนึงน่าจะแต่หลายเดือนมากอ่ะ น่าจะประมาณ หกเจ็ด เดือนอ่ะ มาประมาณเดือนที่แปดอ่ะ มันถึงจะเริ่มลั่นนะคะ มันเหมือนแบบว่าสารอาหารของตัวโปรตีนพลัสตัวนี้นะคะ มันเสื่อมสลายไปหมดแล้วเนาะ มันเพราะว่าเรากินทุกวันมันมีการสะสมทุกวันนะคะ ซึ่งตัวนี้ดีมากๆนะคะ ยิ่งคนที่แบบดังหัวเข่าดังก็แก๊ก หรือมีคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกในที่ในที่หมายถึงว่าเดินแล้วขัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำตัวนี้เนาะ ก็เป็นถือว่าเป็นการบำรุงร่างกายไปในตัวด้วยนะคะ ก็เป็นสูตรเอ่อล่าสุดตอนนี้เนาะนะคะ อ่ะแล้วเราก็จะมาพูดถึงเดี๋ยวขอเคลียร์ของตรงนี้ก่อนนะคะ รอบนี้นะคะเราจะมาพูดถึงตัวนี้เนาะ ตัวมาสก์หน้าตัวนี้นะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังในคลิปนี้เลยเนาะ ซึ่งเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็มีการให้ข้อมูลเนาะแต่ละตัวนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะมีเอ่อขอนับแป๊บหนึ่งนะ มันจะมีตัว firming นะคะ ตัว scrub ขัดหน้าเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะช่วยเรื่อง hydrating เนาะ แล้วก็จะมีแบบ whitening นะคะ แล้วก็มีตัว puri เอ่อ purify หรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะคะ จะเป็นกระปุกสีส้มเนาะ ซึ่งตัวนั้นนะคะจะลด ความมันเนาะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้ากระปุกนะคะ ห้ากระปุกนี้นะคะสามารถ ใช้ได้ทั้งหน้าเลยเนาะ ก็แล้วมีเอ่อแล้วแต่การแบ่งสัดส่วนนั่นเองนะคะ ถามว่าอ่าทุกคนก็จะสงสัย เฮ้ย ไอที่แกะอยู่คืออะไรนะคะ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นเนาะ เอาไว้รีวิวรอบหน้านะคะ เนื่องจากว่ากระปุกเก่าคือมือ มือ มือแบบมืออ่อนนะคะ ตกเนาะ แล้วมันก็หายไปเหลือกระจึงหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะคะ ในส่วนของอ่า Loose Setting Powder นะคะ เป็นรุ่นเอ่อใช้คำว่าอะไรดีแบบวิ้งวิ้งสีชมพูเนาะ เป็นเรื่องเอ่อเป็นความออร่านะคะ เพิ่มความ วิ้งไปในตัวเนาะ นะคะ ซึ่งมันในนั้นมันมีสองสีนะคะ ไว้คลิปหน้าเนาะเอาไว้คุยกันนะคะ ใครที่แบบว่า เอ้ย อยากฟังในคลิปถัดๆไปแบบเร็วๆนะคะ รบกวนเลยค่ะ กด subscribe นะคะ แล้วก็ให้มันแจ้งเตือนทุกคลิปที่มีการโพสต์นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้มิลินด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่า เฮ้ย ตัวนี้เป็นยังไง คุณกินแล้วเป็นยังไงบ้าง สามารถ ให้รีวิวให้มิลินนะมีรีวิวได้ ด้วยนะคะ อ่ะ มาค่ะ ตัวนี้นะคะ <coughs> ขอไปนะคะ เพิ่งหายจากการเอ่อเหมือนเป็นทอนซิลอักเสบอะทุกคนตรงนี้มันรู้สึกยังบวมอยู่นะคะ ตัวกระปุกสีนี้นะคะ สีเขียวเนาะมันจะมีสีขาวนะคะ ซึ่งก็ เอ่อเอาตาเอาตามนี้ก่อนเนาะเพราะว่าด้วยความที่จัดโปรอยู่นะคะ ก็จะคือจัดโปรเนี่ยซื้อสามกระปุกนะคะ สามารถแลกซื้อเอ่อของแถมได้ของแถมได้นะคะ ในมูลค่าที่เป็นหลักพันเนาะสามารถแลกซื้อได้ในสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นเครื่องมือทำมาหากินเนาะในเรื่องของสปานั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เนาะหรือถ้าคุณไปสปานะคะ ให้คนนวดหน้าอะไรอย่างนี้เนาะให้ทางเอา ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าอันนี้ใช้ยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่ง เซต ชุดสปาหน้านะคะ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วกล่องสวยงามนะคะ สวยไหมคะทุกคน นะ <laughs> เอาซะหน่อยนะคะ แบบเออหายเครียดไอ้ขี้เครียดจากงานเนาะก็นิดนึงนะคะ มาเดี๋ยวเราจะโชว์ทีละตัวกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น hydrating เนาะเป็นช่วยเรื่องเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ บนใบหน้าเนาะซึ่งกลิ่นของมันนะคะ เป็นกลิ่นออกแนวชาเขียวค่ะ ก็เลยทำให้ว่ามีความ fresh ของหน้า บนร่างบนใบหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยกักเก็บผิวนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าเพิ่มประสิทธิภาพให้กับบนใบหน้าเนาะซึ่งตัวนี้นะคะอ่ะต่อมาเนาะขอข้ามละกันนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Signature Select Polishing Mask นะคะ ตัวนี้นะคะข้อดีของมันก็คือเอาไว้ขัดผิวหน้านะคะ พอหน้าของเราเนาะพอเริ่มหยาบอ่ะคือด้วยความที่บำรุงคือแม้ว่าจะบำรุงนะคะ แต่มันก็จะเริ่มพักสักพักหนึ่งมันจะมีความหยาบของหน้าเนาะซึ่งแปลว่า หน้าต้องการขัดผิวไอขัดเซลล์ผิวนั่นเองนะคะ มีหนังกำพร้าที่แบบเซลล์ผิวตายเนาะซึ่งมันก็จะลอกอยู่แล้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ณตอนนั้นหน้าของเราเป็นยังไงบ้างเนาะแต่คนที่แบบบำรุงนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยบอกเลยว่าเป็นแบบออร์แกนิกนะคะ กระบวนการวิธีเนาะไม่มี พวกสารเคมีปะปนเลยนะคะ จะใช้ธรรมชาติล้วนๆนะคะ สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะคะ แอมเวย์สินค้าทุกชนิดในเรื่องของกินกับของพวก Artistry นะคะ สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะคะว่าแหล่งผลิตแหล่งเอ่อ ingredients ของมันนะคะ สามารถที่จะดูได้ว่าเฮ้ยผลไอพืชตัวเนี้ยมาจากที่ไหน พืชตัวนี้มาจากที่ไหนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะคะ เราก็จะได้ทราบว่า เฮ้ยส่วนผสมในแต่ละตัวของมันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมาจากที่ไหนนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ นี่คือข้อดีของการซื้อแอมเวย์มาใช้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของลดความหยาบกร้านนะคะ เผยความให้แบบว่าผิวเรียบเนียนเนาะเหมือนผิวเด็กก้นเด็กอะค่ะทุกคนเหมือนประมาณว่าเนี่ยมิลินอะอันนี้ขอเสริมนิดนึงนะคะ คือใช้แป้งเนี้ยเนาะคือมันมีความว้าวตรงที่ว่า คือเดี๋ยวนี้มิลินไม่ใช้แป้งพับแข็งแล้วอะทุกคน คือพอทาแบบทาเซรั่มใช่ไหมคะ ทาครีมกันแดดเนาะแล้วก็ทาด้วย cushion นะคะของแอมเวย์เนาะซึ่งมันก็มาก็อยู่ในช่วงรุ่นเอ่อมาใหม่ๆของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เนาะมันทำให้แบบว่าพอโบะหน้าปุ๊บ หน้ามันลื่นอะทุกคนมันเหมือนแก้มเด็กมากนะคะอ่าโอเค อันนี้จบกันไปเนาะตัวนี้นะคะมันก็เลยแบบว่าเออช่วยทำให้บำรุงผิวได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียนดีขึ้นนะคะ อันเนี้ยมิลินเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบมากนะคะ พวกเหนียงอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าการเกิดเหนียงเนี่ยเกิดจากอะไรจริงๆมันก็เกิดจากความอ้วนของเราส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะไปฉีดไอ้ fat burn หรืออะไรสักอย่างหนึ่งให้แบบคางมันแบบ ไม่มีเนาะซึ่งถามว่าตัวเนี้ยมันก็จะช่วยในเรื่องของความกระชับนั่นเองนะคะ พวกเหนียงเนี่ยมันคือเกิดความ หย่อนคล้อยด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอ่า firming mask นั่นเองนะคะ ก็เป็นเจล ลักษณะเจลเนาะอันนี้ขออนุญาตอ่านนะคะ คือมันเป็นเจลใสเนาะเป็น ช่วยให้ผิวนะคะ กระชับมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งมันมันจะเป็นเจลเนื้อแดงนะคะ ซึ่งเคยใช้อยู่รอบนึงเนาะคือเพื่อนเอามาให้ลองใช้นะคะ ซึ่งทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีความอุ่นๆ ไม่ร้อนนะทุกคนแบบอุ่นๆนะคะ แล้วก็มิลินอาจจะทาตรงช่วงนี้ นะคะ แล้วก็ตรงคอตรงเหนียงเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอ่อถ้าสมมุติว่ามิลินมี whitening เนาะ whitening มันช่วยทำให้หน้ามันดู bright ยิ่งขึ้นเหมือนแบบว่ามีความหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยดู bright ใช่ไหมคะ ซึ่งมิลินอ่ะทุกคนก็ได้เอ่อเห็นแล้วว่ามิลินมีแผลเป็นตรงนี้อยู่เนาะก็มิลินก็จะเอาตัวสู whitening นะคะ พอกไปที่หน้าตรงหน้าผากนะคะ ไม่ต้องพอกเยอะก็ได้นะคะ ในจริงๆอ่ะถ้าอยากเห็นผลก็พอกในระดับหนึ่งก็ได้นะคะ แต่มิลินอ่ะจะพอกแบบบางๆเนาะเพราะก็แล้วก็เอาแปะๆตรงตามจุดนะคะ แล้วก็จะทาด้วยตามอันนี้ได้เลยเนาะก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อแต่เบื้องต้นเนี่ยแนะนำว่าแบบการใช้เนาะอยากให้หน้าเรียบเนียนเนี่ยอันดับแรกเลยเอาตัวนี้ก่อนนะคะเป็นเอ่อ polishing นะ mask เนาะก็คือเป็นการขัดผิวหน้านะคะเอาเซลล์ที่ไม่แข็งแรงหรือมีการเอ่อคืออะไรแผ่นลอกที่แบบเออเป็นหนังกำพร้าที่มันเริ่มลอกแบบเริ่มจะผลัดและเหมือนจะเริ่มไปแล้วนะคะเอาตัวนี้แหละมาอุ้ยเข้าไปได้นะคะก็คือมาร์กหน้าไว้ก่อนเนาะเอ่อสัก เจ็ดถึงสิบ นาทีนะคะแล้วตามด้วยเอ่อเราเอามือเนี่ยแหละค่ะไปเหมือนชุบน้ำนิดนึงเนาะแล้วก็เอามาคลึงนะคะนวดหน้านะคะเพื่อให้เอ่อตัวสครับที่อยู่ในนี้นะคะคือตัวสครับนี้เป็นเม็ดสครับที่แบบเออไม่ถูบนใบหน้าเนาะก็จะช่วยให้แบบว่าเออหน้าสครับด้วยแบบธรรมชาติเนาะก็ช่วยให้แบบว่าเออแบบค่อยๆผลัดเซลล์ผิวไปเรื่อยๆนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็อาจจะพักสัก สองสาม วันเนาะแล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้นะคะ hydrating นั่นเองนะคะมาพอกหน้าเอ่อ เจ็ดถึงสิบ นาทีเช่นเดียวกันนะคะคุณก็จะรู้สึกว่าตอนที่เอ่อมาร์กหน้าเสร็จแล้วก็มีการนวดเสร็จนะคะแล้วก็ เอ่ออาจจะใช้วิธีเอาผ้าชุบน้ำนะคะอุ่นๆเนาะแล้วก็ค่อยๆเอ่อเอ่อค่อยๆเช็ดปาดขึ้นนะคะอย่าปาดลงนะหน้าหย่อนคล้อยแน่นอนนะคะก็ทำอย่างนี้นะคะแล้วก็หรือไม่ก็พอในสัปดาห์ต่อมาหรือสามวันต่อมานะคะก็อาจจะเป็นสูตรรวมได้เลยเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของตัวนี้นะคะแล้วก็ brightening เนาะใช้คู่กันนั่นเองนะคะโหเป็นอะไรที่สนุกมากทุกคนซึ่งมิลินเนี่ยรับถ้าใครอยากลองใช้สินค้าตัวนี้นะคะแค่สครับอย่างเดียวเนาะมิลินก็ไปทำให้ได้นะคะอาจจะมีการนัดคุยกันเนาะแต่ถ้าระยะทางมันห่างเหินมากจริงๆนะคะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะแล้วก็อาจจะหาทางแก้ปัญหาไปบริการทุกคนนะคะตามนี้ค่ะมาเราจะมาแกะกล่องกันนะคะพระเอกของเรานางเอกของเราตรงนี้นะคะเราจะมาดูว่าของที่เราได้มีอะไรบ้างนะคะแต่มาดูว่ามาอ่านตรงนี้กันก่อนเนาะที่สิ่งที่เขาให้มานะคะก็จะมีกระเป๋าสปาตาข่ายสีชมพูหนึ่งใบนะคะมันมีทั้งหมดสามสีเนาะมีสีมิ้นท์สีเทาและสีชมพูนะคะอย่างเราเหรอคะที่จะพลาดเราก็ต้องเลือกสีชมพูอยู่แล้วค่ะ <laughs> นะคะต่อมานะคะฟองน้ำเช็ดหน้าสองชิ้นนะคะชามสปาสองใบเนาะแล้วก็ตามด้วยผ้าขนหนูหนึ่งผืนนะคะผ้าคาดผมหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็รวมถึงกระจกแต่งหน้านั่นเองนะคะอีกหนึ่งชิ้นเฮ้ยจริงๆน่ะอันเนี้ยมันมูลค่าเป็นพันเลยนะทุกคนพันหรือสองพันนี่แหละสองพันกว่าเนาะ ซึ่งเราแค่แลกซื้อในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท เธอเขาจะเอากำไรอะไรจากไหนคะ ขอโทษค่ะ ก็เอาซะหน่อยไหมล่ะคะ ของแบบนี้มีเหรอที่เราจะพลาดนะคะ ซึ่งมันก็จะมีโปรอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวขึ้นโปรอันนี้ให้นะคะ ปิ้ง อ่า เอฟเฟกต์ตัวเองก็มานะคะ มันมีอีกอันนึงนะคะ เรื่องของดูแลเรื่องการผลัดเซลล์ผิวหน้าเนาะ แล้วก็เขาก็จะแถมเครื่องนะคะ มูลค่าเนี่ยแบบ คือน่าแตะต้องมากอะเธอ แต่ด้วยความที่ฉันเลือกอันนี้ไง นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดโปรเมื่อไหร่เนาะ นะคะ แต่บอกได้เลยว่าถ้ามีขายเครื่องแบบเดี่ยวๆนะ ฉันก็จะสอยค่ะ เรื่องของแบบนี้นะคะ ของสวยๆงามๆสอยแน่นอนนะคะ นี่เลยทุกคน สีหวานไหมคะ หวานมากเนาะ แบบว่าเฮ้ย แหลมมากอะทุกคน คือไม่เอาก็บ้าแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ขอยังไม่แกะนะคะ แต่น่ารักมากทุกคน สีชมพูนะคะ เหมาะกับอย่างเรานะคะ อืม นิดนึงนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ผ้าขนหนูนะคะ เขาบอกว่ากี่ผืนนะ อ่า หนึ่งผืนนะคะ นี่ผ้าขนหนูเนาะ นี่คือออกไปปุ๊บสามารถแบบทำมาอาชีพแบบด้านสปาได้เลยนะคะ สปาเคลื่อนที่อ่ะ you know นะคะ อันนี้ก็ฟองเอ่อฟองน้ำล้างหน้านะคะ โอ้เหงื่อออกเนาะ อ่ะ สองสองชิ้นนะคะ อุ้ยดูแบบ นิ่มมากเลย เหมือนเหมือนสกุชชี่เลยอะทุกคน เนาะ เออ นิ่มมากเลยดีเนี่ยไม่ได้ซื้อนะคะ ตอนแรกอ่ะจะแบบเออลงทุนไปทำสปาเนาะอะไรอย่างงี้นะจะซื้ออุปกรณ์เองนะคะ แล้วก็แบบว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อเนาะ ก็เลยแบบว่าเออคิดว่าคาดว่าแอมเวย์น่าจะเริ่มแบบเออเริ่มเห็นแล้วว่ามีคนเริ่มทำ เอ่อด้านนี้นะคะ แบบว่าเออไปปมเขาเรียกว่าไปให้ลูกค้าทดลองสินค้าเนาะ โดยทางเราเป็นคนทำให้นั่นเองนะคะ ก็มีอันนี้ผ้าคาดผมเนาะ อันนี้ก็กะละมูอ้อกะละมังนั่นเองนะคะ สวยสดงดงามนะคะ สีขาวเนาะนี่โลโก้ Artistry นะคะ โชว์ปุ๊บนะคะ ก็ จัดเลยนะคะ อันนี้คืออีหยัง อันนี้คือกระจกนั่นเองนะคะ มาเรามาแกะกันดูเนาะ แต่กระจกไม่แน่ น่าจะสีดำนะ จากดูโปรโมชั่นเนาะ อุ๊ย โอเค น่าจะได้ละ อ่า มาดูกระจกกันค่ะ เฮ้ยเธอหรูหรามาห่าวมาก กระจกสีดำ แหมถ้ามีไฟนะ มันจะเลิศมากนะคะ นี่ โอ้ใหญ่ ใหญ่มากทุกคนนี่ เฮ้ยสวย เฮ้ยดีงามทุกคน เออ อุปกรณ์ครบครันนะคะป่ะ ใครอยากให้สปานะคะ มาให้มิลินบริการเร็ว เพราะว่าจะเก็บ เอ่อ เอ่อ เก็บการทดลองแล้วเหมือนทำกระบวนการเหมือนทดลองนะคะ อยากถามความ เอ่อ ทำแบบเหมือนอารมณ์แบบทำแบบทดสอบความพึงพอใจ ของสินค้า แอมเวย์ อะไรอย่างนี้นะคะ คือตอนนี้กำลังรับ รับอยู่นะคะ ใครที่อยู่แถวบางเขนเนาะ แล้วก็ เอ่อ อยู่แถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ หรือไม่ก็อยู่แถวไหนดี แถวเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ ไปได้หมดค่ะทุกคน ขอให้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็สามารถทำให้ได้เนาะ หรือว่าถ้าเป็นเอ่อออนไลน์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็มิลินก็จะอธิบายรายละเอียดให้ฟังยิบย่อยนะคะ เหมือนตัวเองทำผ่านแบบกับมืออะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ฟินเท่ากับอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็รับเนาะ รับทำสปานะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถนัดแนะได้เนาะ อยากมาลองทำสปาทดลองสินค้าของเรานะคะ บอกเลยว่าแรมจริงค่ะทุกคน แล้วก็สามารถที่จะไปแนะนำเพื่อนได้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนสนใจซื้ออย่างเงี้ย ก็ให้เขาสมัครเนาะ เพื่อให้ได้รับผลประโยชน์นะคะ เผื่อแบบว่า เฮ้ย อันเนี้ยกระปุกฝาแตกเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราซื้อโดยที่เหมือนฝากเพื่อนซื้อนะคะ บอกเลยว่า คือมันอยู่ในมือของคุณแล้วอะ มันไม่ได้อยู่ในมือเรานะคะ มันอาจจะคืนได้ยากกว่าเนาะ ถ้าเท่ากับว่าถ้าอยู่ในมือคุณเงี้ย แล้วคุณดันเป็นสมา แล้วคุณก็เป็นสมาชิกเองด้วยนะคะ มันจะทำเคลมได้ง่ายเยอะกว่าเนาะ แล้วก็เผื่อแบบว่าคุณแนะนำสินค้านะคะ ให้กับเพื่อน แล้วเพื่อนนั้นสนใจเนาะ อ่ะเพื่อนก็สมัครนะคะ คุณก็ได้ได้ค่า เอ่อ คอมมิชชั่น เหมือนค่า affiliate เนาะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คุณอาจจะได้ เอ่อ เป็นหุ้นส่วนกับทาง แอมเวย์ ด้วย และเพื่อนก็ได้เป็นหุ้นส่วนกับทางเรากับ แอมเวย์ โดยที่เราไม่ต้องซื้อลงทุนซื้อสินค้านะคะ คำว่าซื้อลงทุนสินค้าในที่นี้หมายถึงคือไม่ต้องมาสต็อกนะคะ อันเนี้ยมิลินซื้อสามกระปุกอย่างเงี้ย ถามว่าสต็อกไหม เฮ้อ เปล่าค่ะ ใช้ค่ะ ซึ่งก็ตัวนี้นะคะ ของมิลินที่บ้านก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็บวกกับตรงที่ว่าสองตัวเนี้ย สองสูตรเนี้ย ซึ่งอยากใช้อยู่แล้วเนาะ ก็เลยได้โอกาสตรงนี้มานะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็ถามว่าสต็อกไหม คือที่บ้านตอนนี้ก็มีสามกระปุกเนาะ แต่ว่า เอ่อ มันก็คือกินอยู่แล้วอะทุกคนนึกออกไหม ก็ไม่ได้สต็อกอะไรเนาะ ซึ่งอยากบอกว่า เอ่ การซื้อแล้วได้สินค้าของแท้นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อกับนักธุรกิจเนาะอย่างมิลินก็เป็นนักธุรกิจนะคะแล้วก็สามารถซื้อทางแพลตฟอร์ม ทาง Amway คลิกนะคะแล้วก็ ลิงก์ แอมเวย์นะคะก็อยากจะขึ้นไว้ทั้งสองทางตรงนี้นะคะแต่แนะนำว่าถ้าอยากได้คำแนะนำในกระบวนการต่างๆในการทำการตลาดเนาะแล้วก็ในเรื่องของการรีวิวสินค้านะคะเหมือนแบบว่าเฮ้ยเธอเคยใช้ตัวนี้หรือยังเป็นยังไงบ้างนะคะรีวิวให้ฟังหน่อยสามารถทำได้ค่ะก็จะบอกได้เลยว่า เออ ก็จะมารีวิวให้ฟังเนาะในเบื้องต้นตรงนี้นะคะแล้วก็ในคลิปต่อๆไปนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะเพราะว่าคือของแบบนี้ค่ะมันต้องรีเอ่อใช้เองรีวิวเองเนาะมันถึงจะเห็นถึงว่าเฮ้ยมันเป็นคุณค่าและการใช้ประโยชน์จริงๆนะคะก็เป็นการเอ่อบอกต่อเนาะว่าสินค้าตรงนี้ใช้ดีมากนะคะซึ่งสองสูตรนี้เดี๋ยวมิลินเอาไว้มาลองใช้สัก สองสาม ครั้งเนาะหรือใช้เอาขอสักเดือนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเดือนหน้านะคะถึงจะได้มารีวิวสองสูตรนี้นะคะซึ่งสูตรนี้ใช้แล้วนะคะรู้สึกหน้า fresh มากแล้วก็หน้ารู้สึกแบบว่ามีความผ่อนคลายนะคะระหว่างที่มาร์กหน้าเนาะซึ่งตัวนี้มิลินชอบมากนะคะแล้วก็ด้วยความที่มิลินชอบอะไรที่มันให้ดูกระจ่างใสนะคะก็จะแบบเน้นเรื่อง whitening เนาะแล้วก็อาจจะแนะนำครีมต่างๆนะคะที่มิลินใช้อยู่ตอนนี้เนาะก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยสนใจไหมเผื่อแบบว่าเออตรงตามสเปคที่คุณกำลังหาหรือเปล่าเนาะซึ่งมิลินเห็น เห็นเพื่อนๆอย่างใครหลายๆคนที่ซื้ออ่าเครื่องสำอางที่แบบ top สิบหรือแบบ counter brand อย่างเงี้ยค่ะก็ ซื้อมาเนี่ยคืออยากบอกว่าคือซื้อไปอ่ะคืออันเนี้ยมันเหมือนได้เงินคืนอ่ะทุกคนมันก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้โจมตีอะไรเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนซื้อแล้วได้เงินคืนนะคะแล้วก็เรื่องของที่ว่าเออเราก็ ไม่ได้กังวลเรื่องแบบว่าจะเจอสารสเตียรอยด์หรือเจออะไรต่างๆเอ่อสาร ที่แบบเรากังวลน่ะแบบ เอ่อยาที่อยู่ในนั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบอกบอกได้ว่าการที่ใช้ของที่ทำมาจากธรรมชาติอะค่ะโอเคมันไม่ได้เห็นผลเร็วเนาะแต่ว่า แต่ภายในเจ็ดวันสิบสี่วันมันเห็นผลแล้วว่าทุกคนแล้วก็ได้เงินคืนอีกด้วยนะคะถ้าใช้ของแล้วอะได้เงินคืนอะใครๆก็ชอบถูกปะมันเหมือนได้ส่วนลดเหมือนได้ส่วนลดเบื้องต้นแล้วอะเราได้ส่วนลดอีกในทุกๆเดือนทุกวันที่สิบห้าค่ะก็คือ ทาง แอมเวย์ เขาก็จะแบบมีอารมณ์แบบมีเงินปันผลคืนให้เนาะจากการที่เราซื้อสินค้านะคะได้เงินอะไร ได้มีส่วนลดอีกเนาะก็แบบว่าอย่างเครื่องกรองอากาศนะคะ ตอนนี้ก็หมดเอ้ยไม่ไม่ใช่ดิขาดตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้มิลินจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตอนนี้ใช้เครื่องกรองอากาศรุ่นอ่า Atmosphere Sky เป็นยังไง เอ๊ะ Atmosphere Mini เป็นยังไงบ้างนะคะเผื่อในอนาคตเนาะมัน สินค้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะได้แบบว่าเอ้ยสามารถสั่งซื้อได้เนาะก็อาจจะสั่งซื้อผ่านมิลินก็ได้นะคะ เดี๋ยวมิลินเป็นคนดูแลให้นะคะ ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็อาจจะคอยบอกโปรโมชั่นนะคะเผื่อแบบว่าเอ้ยขาดการติดตามเนาะสามารถทักได้นะคะในรายนี้ได้เลยค่ะมิลินพีพีนั่นเองนะคะอย่างสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบนะคะก็ กดติดตามได้เลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นจาก Personal เป็นกดติดตามทุกคลิปได้เลยนะคะพอคลิปมาปุ๊บมันจะได้เด้งปั๊บนะคะใครที่ดูผ่านมือถือนะคะก็อย่าลืมกดนะคะกดง่ายมากเลยค่ะใครดูผ่าน เครื่องโน้ตบุ๊ก พี ซี นะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากคอมเมนต์มาบอกอะไรสามารถบอกได้ค่ะหรือไม่ก็เฮ้ยช่วยตัดต่อดีกว่านี้หน่อยได้ไหมอ๋อความสามารถกำลังพยายามอยู่นะคะก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะสามารถดูผ่านทีวีแล้วกดติดตามก็ได้นะคะเพราะว่าเราอะดูแล้วแบบเพลินมากนะคะตอนนี้ก็แบบว่าเออได้มุมในการรีวิวของเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมิลินขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
Welcome to Miilin Lifestyle, a channel full of fun and style. With Miilin as your guide, you'll learn to live your life with pride. Miilin Lifestyle is the place to be for tips on fashion, beauty, and glee. We'll show you how to rock your own unique style and make your life worthwhile. Makeup tutorials to D I Y decor, got something for everyone, that's for sure. We'll teach you how to cook delicious meals and how to make your home feel like the real deal. Miilin Lifestyle, it's the place to be for tips on fashion, beauty, and glee. We'll show you how to rock your own unique style and make your life worthwhile. So whether you're a seasoned pro or just starting out, Miilin Lifestyle is here to help you shout out. You're in Fashionista, your culinary queen, your D I Y diva, your decorating scene. Miilin Lifestyle, it's the place to be for tips on fashion, beauty, and greed. We'll show you how to rock your own unique style and make your life worthwhile. So subscribe to Miilin Lifestyle today, and let's get started on your fabulous way.